ก็สำหรับโรงแรมใบหยกสกายเรานะคะ เราจะมีใบหยกบุฟเฟ่ซึ่งเปิดให้บริการเนี่ยทั้งหมด 76 78 79 81 82 มีทั้งหมด 5 ชั้น ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละอันก็แต่ละฟลอร์ก็จะมีเอกลักษณ์มีไฮไลท์ ซึ่งทุกชั้นเนี่ยเราก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะคะสำหรับลูกค้าคนไทย ค่ะ ก็จะมี เช่นทะเลยกชั้น มีบุฟเฟ่อาหารจีน บุฟเฟ่ซีฟู้ด บุฟเฟ่พรีเมียม plus plus มีกุ้งแม่น้ำย่างมันเยิ้ม มีสเต็กนำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็น skybox outdoor ก็เป็นที่นั่ง outdoor อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าคนไทยก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีค่ะใบหยกบุฟเฟ่เนี่ยก็เกิดมาพร้อมๆกับโรงแรมใบหยกสกายก็คือ 20 กว่าปีแล้วค่ะที่ทางใบหยกเนี่ยทำบุฟเฟ่เพราะฉะนั้นเราก็สั่งสมประสบการณ์มามากมายพอสมควรก็ลองผิดลองถูกลองมาหลายๆอย่างแล้วก็เราก็พยายามคือสิ่งหนึ่งเป้าหมายสำคัญของใบหยกบุฟเฟ่ก็คือเราจะมองลูกค้าลูกค้าเป็นหัวใจสำคัญ ซึ่งลูกค้าชอบอะไร เราจะทำแบบนั้นทำตามที่ลูกค้าต้องการเนอะไหมคะเช่น ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าคนไทย ซึ่งคนไทยเนี่ยทานซีฟู้ดแน่นอนว่าเราก็จะมีซีฟู้ดหลากหลายมากนะคะ แล้วก็เช่นกุ้งก็จะไม่ใช่กุ้งย่างธรรมดาก็จะเป็นกุ้งย่างมันเยิ้มเป็นกุ้งผ่า มีปูม้านะคะ แล้วก็กุ้งหอยปูปลาคือมีครบ บางฟลอร์จะมีหอยนางรมด้วยใช่ค่ะ แล้วก็อาหารจีนก็บุฟเฟ่แบบไม่ใช่อาหารจีนธรรมดาก็จะเป็นบุฟเฟ่แบบเป็ดปักกิ่งบุฟเฟ่หมูหันบุฟเฟ่แบบเป๋าฮื้ออะไรแบบนั้นไปเลยค่ะ ก็เราก็ศึกษาแล้วก็ สั่งสมประสบการณ์ สอบถามความพึงพอใจของลูกค้าอะไรที่ไม่ดีเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไข แล้วก็อะไรที่ดีเนี่ยเราก็จะรักษาเอาไว้ แล้วก็พยายามพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆค่ะ อย่างที่บอกว่าเราเนี่ยเราเอาลูกค้าเป็นที่ตั้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้ลูกค้าที่มาใช้บริการเรา 100% เป็นลูกค้าคนไทย เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดโปรอะไรที่ให้ถูกใจคนไทยค่ะ แล้วก็เราอย่างที่บอกว่าลูกค้าคนไทยชอบซีฟู้ดชอบกินเนื้อชอบชาบู ชอบนาเบะ เพราะฉะนั้นโปรวันนี้ค่ะก็เราก็เลยเกิดโปรตัวใหม่ เราก็ประชุมกัน แล้วก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราอยากจะมีห้องอาหารห้องหนึ่งที่เป็นโปรใหม่ๆ ให้ลูกค้าได้แบบได้ทานกัน เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าโปร 3 เด้ง โปร 3 เด้งเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 76 ค่ะ ก็จะเป็นชั้นเปิดใหม่ เปิดวันนี้วันแรกเลย ฉลองตรุษจีนเลยค่ะ ก็ เด้งที่1เนี่ยจะเป็น grill ซีฟู้ด grill ซีฟู้ดเราก็จะอย่างที่บอกเราก็จะไม่ได้ทำซีฟู้ดธรรมดาเอามาย่างเราก็จะทำกุ้งย่างมันเยิ้มค่ะ ก็จะจั่วหัวนำโดยกุ้งย่างมันเยิ้มเป็นตัวพระเอกเลย แล้วก็นอกจากนั้นเรามีปูม้าด้วย มีปูม้าเผา มีกุ้งหอยปูปลาครบเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น grill ซีฟู้ดจะเป็นเด้งที่ 1 เด้งที่2เนี่ยจะเป็นสเต็กเทปันยากิ เทปันยากิเนี่ยเวลาเรากินเทปันยากิก็จะคิดถึงเนื้อใช่ไหมคะ คนทานเนื้อก็จะทานเนื้อเราก็จะเป็นวากิว เป็นวากิวเทปันยากิ แล้วก็มีหมูสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อก็มีเทปังหมู แล้วก็มีเทปังแซลมอนให้ลูกค้าเลือกนะคะ แล้วก็เด้งที่3เนี่ยก็จะเป็นชาบูนาเบะ ซึ่งอันนี้เนี่ย เราก็ไม่ใช่ชาบูนาเบะแบบธรรมดาธรรมดาต้องเรียกได้ว่าเป็นแบบ ตามใจอะค่ะเหมือนเป็น DIY DIY ชาบูนาเบะอะไรแบบนั้นเพราะว่า เรามีน้ำซุป 6 แบบให้เลือกเรามีน้ำจิ้ม 8 แบบให้เลือกเราไม่ได้กำหนดว่า น้ำนี้จะต้องทานกับอันนี้คือตามสไตล์คนไทยเราแบบเราอิสระใช่ไหมคะเราชอบบางทีลูกค้าอาจจะอยากทานน้ำดำกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือเหมือนเป็น DIY อะค่ะคือลูกค้าอยากจะทานอะไรก็คือเอามาทานมาแบบมา mix มาทานได้เลยแล้วก็หม้อจะเป็นหม้อแบบ individual คือ1ต่อ1เพราะฉะนั้นก็คือแอนมาหนึ่งคนแอนก็เลือกแบบน้ำซุปในแบบที่แอนชอบเพื่อนมาอีกแบบหนึ่งก็เลือกได้แบบที่เพื่อนชอบแล้วก็ถ้าเกิดทานหมดแล้วแบบเหมือนน้ำซุปหมดหม้อแล้วเกิดอยากจะเปลี่ยนลองชิมน้ำอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อแจ้งพนักงานได้ทีนี้เนี่ยพอมีอาหารแล้วเราก็ต้องดูว่าราคาในราคาที่คนไทยรู้สึกว่าแบบ happy คนไทยชอบใน range ราคาที่คนไทยรับได้เราก็เลยจัดโปรว่าทั้งหมดเนี้ยทานได้หมดเลยไม่ต้องไม่จำกัดอะไรหนึ่งก็คือทานได้หมดเลยในราคา 690 บาทเน็ตแล้วก็รวมเครื่องดื่มด้วยราคาเราเป็นราคาเน็ตนะคะแล้วก็รวมเครื่องดื่ม soft drink ชานมไข่มุกคือคุณจ่ายมา 690 ไม่ต้องมาจ่ายอะไรเพิ่มอีกแล้วแล้วก็ทานเสร็จแล้วเนี่ยมีอภินันทนาการขึ้นไปชมวิวฟรีที่ชั้น 77 กระดาษฟ้าบนชั้น 84 ได้ด้วยค่ะ